สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันนะครับ เริ่มต้นด้วยการหมักหมูสามชั้นนะครับ น้ำปลาสองช้อน น้ำตาลเราตามไปด้วยอีกหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็โรยพริกไทยเพื่อให้หอมมีความเผ็ดเล็กน้อย วันนี้เราจะใช้แป้งชุบทอดปรุงสำเร็จของทางรสดีนะครับ ตัวนี้เป็นรสเผ็ดร้อนเล็กน้อย ไม่ถึงกับเผ็ดมาก โรยให้ทั่วแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำเปล่าแบบเย็นนะครับ คลุกเข้าไปจนได้เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูสามชั้นลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดนะครับ เราใช้ไฟกลางในการทอด เราจะทอดไปเรื่อยๆ คอยพลิกกลับหมูสามชั้นของเราจนมันเหลือง ดูน่ารับประทานก็ตักขึ้นมาพักน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เรียงใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ ต่อไปมาทำน้ำจิ้มแจ่วกัน มะนาวหนึ่งช้อน น้ำปลาครึ่งช้อน แล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บลงไปเล็กน้อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พริกป่นเทได้ตามใจชอบเลย สำคัญคือข้าวคั่วจะทำให้น้ำจิ้มแจ่วของคุณหอม แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะครับ เพื่ออรรถรสในการเคี้ยวที่อร่อยอร่อย เราต้องเติมหอมแดงไทยเข้าไปเล็กน้อยนะครับ เวลาเคี้ยวจะอร่อยมาก หน้าตาก็น่ากินเลยทีเดียว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กับหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ตักทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ โรยหน้าด้วยน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยมากๆเลยครับ